I could not speak in this very moment. I found the one that my life have fire missing piece. So as long as we love you, we have to hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very life, this day I can be. You look so beautiful in white. Tonight. One hand time, my love is endless. As we this I say to one, you my every reason. You live in me with all my heart, make everyone. So as long as I love you, with having you, you look so beautiful in white. And from now to my very life, as day can be, you look so beautiful in white. So as long as I love you, will I hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last, this day can be, you look so beautiful in white. Tonight. So as long as I love you, we have no you. You look so beautiful in white. And from now to my very life, this day I be, you look so beautiful in white. So I long, I love you, you have hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very life, this day Counted. You look so beautiful in white. So as long as I love you, behind I hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very back, this day I counted. You look so beautiful in white tonight.
ค่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับบ่าวสาวด้วยนะคะ โอ้โห เดินเข้ามานะคะ เรียกว่าเป็นความตื้นตันใจค่ะนะคะ เพื่อนยังร้องไห้ไม่หยุดเลยนะบ่าวสาวนะ <laughs> นะ ดีใจกับเพื่อนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะนะคะ คนที่ดีใจมากที่สุดค่ะนะคะ จะต้องเป็นบุคคลสำคัญนะคะ วันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะนะคะ คุณพ่อฉัตรชัยพรามลอยและคุณแม่ไพรัตน์พรามลอยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ คุณพ่ออีกท่านนะคะ และลำดับต่อไปนี้ค่ะ อีกสองท่านนะคะที่วันนี้ดีใจที่สุดในชีวิตด้วยเช่นกันนะคะ ขอเชิญคุณพ่อกวีต้าปางและคุณแม่ช่อปากาต้าปางค่ะ ขอเสียงปรบมือให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ คุณพ่อแอบไปร้องไห้หรือเปล่า <laughs> นะคะ เป็นความเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตันใจค่ะนะคะ วันนี้นะตลอดทั้งวันนะคะ เรียกว่าเป็นการผ่านพิธีการนะคะ ตั้งแต่ในช่วงเช้านะก็มีน้ำตาแห่งความปิตินะคะ เนี่ยแหละค่ะนะคะ เรียกว่าเป็น นะคะแก้วตาดวงใจนะคะ แล้วก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ และวันนี้ค่ะได้รับเกียรตินะคะสำหรับประธานในงานฉลองมงคลสมรสนี้ค่ะ บัดนี้ขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในงานฉลองมงคลสมรสนะคะ คุณพงศธรศรีเดือน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักน้อย ขอเสียงปรบมือให้ดังด้วยค่ะ วันนี้ท่านจะขึ้นมาคล้องมาลัยค่ะนะคะให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ค่ะนะคะท่าน ให้เกียรตินะคะอวยพรให้กับทั้งคู่บ่าวสาวค่ะเชิญค่ะ
ครับท่านกิติภูมิแสงเดือนนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่นะครับ ขอขอบคุณนะครับ ท่าน พี่ลินนะครับ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวน้องบุ๊กกับน้องเอ็มนะครับ ก็ ผมเป็นตัวแทนนะครับ ก็ ขอให้น้องนะครับ น้องบุ๊กกับน้องเอ็มนะครับ มีความสุขคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ พลังรักนะครับ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับ ขอให้ทั้งสองครองรักครองเรือนกันอย่างอบอุ่นนะครับ มีอะไรก็หนักเบาก็อภัยให้กันซึ่งกันและกันนะครับ ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับขอบคุณ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคุณพงศธรศรีเรือนด้วยนะคะแล้ววันนี้ค่ะนะคะท่านได้ให้เกียรตินะคะดื่มฉลองมงคลสมรสนะคะให้กับทั้งคู่บ่าวสาวค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะอีกหนึ่งแก้วนะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะให้ท่านได้ดื่มฉลองในงานมงคลสมรสนี้นะคะโดยมีเพลงมหาฤกษ์ค่ะนะคะที่ได้จัดเตรียมไว้ ค่ะงั้นขออนุญาตให้ท่านเป็นต้นเสียงนะคะ
ใช่ โย ใช่ ใช่โย
หมด โอ้ หมดแก้วไหมคะ ค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะเดี๋ยวขอให้ขอให้ท่านได้เก็บภาพนะคะร่วมกับครอบครัวของทั้งคู่บ่าวสาวนะคะ โอเคค่ะนะคะขอบพระคุณนะคะท่านประธานในพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะคุณพงศธรศรีเดือนนะคะท่านดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักน้อยค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้ค่ะนะคะสำหรับบุคคลต้นน้ำที่อยู่บนเวทีนี้นะคะ เรียกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวสวยเหมือนคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ สวยหล่อเหมือนพ่อแม่ไหม อ่านะคะ วันนี้มีใครอยากได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่บ้างไหมคะ อ่ะงั้นวันนี้ค่ะนะคะในงานมงคลสมรสของลูกสาวแล้วก็ลูกชายค่ะ วันนี้นะคะ ก็ฝั่งเจ้าบ่าวคุณพ่อจะเป็นตัวแทนนะคะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะ มาค่ะพ่อ ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ผมเป็นคนเมืองเหนือนะครับ ผมเป็นคนลำพูน ผมขออนุญาตอู้คำเมืองนะครับ
เอ้ยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจพ่อหน่อยค่ะ
เพราะว่าอู้คำไทยผมไม่คล่อง ผมขอขอบคุณพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายนะครับ ที่มาร่วมในงานนี้ ขอขอบคุณหลาย ๆ ครับ
โอเคค่ะนะคะ
อู้ให้เก่ง
<laughs> พูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าแสดงออกด้วยคำขอบคุณนะคะที่เปรียบหัวใจที่วันนี้นะคะ คุณพ่อนะอยากจะขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ โอเคค่ะ และลำดับนี้ค่ะนะคะ ตัวแทนนะคะฝ่ายเจ้าสาว เริ่มจากคุณแม่ก่อนเลยค่ะ <laughs> คุณพ่อบอกคนเดียวนะคะโอเคค่ะคุณแม่
ทุกคนนะคะ แขกผู้มีเกียรติทั้งหมดนะคะ วันนี้รู้สึก คุณเป็นแม่นะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ รู้สึกซาบซึ้งใจกับทุกคนมาในงานนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยไปณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะนี่แหละค่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่ค่ะนะคะเรียกว่าวันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้หัวใจฟูมากๆนะคะและสำหรับวันนี้ก็ให้เก็บภาพนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะก่อนที่จะให้ท่านลงไปพักผ่อนด้านล่างนะเชิญเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่พักผ่อนด้านล่างนะคะ โอ้โหวันนี้นะคะเป็นวันมงคลของลูกๆนะคะ เรียกว่าวันนี้ไม่มีคำว่าลูกฉันและลูกเธอต่อไปมีแต่คำว่าลูกของเราแล้วนะคะอ่ะเราส่งไม้ต่อนี้นะคะ ให้กับพระเอกนางเอกของงานค่ะ ถือไว้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงสัมภาษณ์พิเศษนะคะ Exclusive ที่วันนี้นะคะได้นะจะเตรียมมาสัมภาษณ์บ่าวสาว เนี่ยแหละค่ะนะคะเรียกว่าวันนี้นะคะเจ้าบ่าวและเจ้าสาวจะเป็นคนที่สวยที่สุดและหล่อที่สุดภายในงานนี้ แต่เมื่อกี้ เทชั่นนะคะ ยังไม่จุใจค่ะนะสำหรับนะข้อความที่พิมพ์บอกมาว่าเจ้าสาวชอบอะไรนะคะหรือเจอกันที่ไหนนะไม่เหมือนกับการได้ฟังจากปากของตัวเองนะวันนี้ค่ะนะคำถามแรกคำถามที่หนึ่งคือ เจ้าบ่าวเจ้าสาวขา เรารู้จักกันได้ยังไงคะ เริ่มที่เจ้าบ่าวเป็นคนตอบก่อน รู้จักกันได้ยังไงเอ่ย
ก็เริ่มจากที่ผมเอ่อมีความสนใจในทางโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
หาบ้างอะไรเงี้ยผมก็พยายาม search หาพวกแบบว่าพวกดอกเบี้ยพวกสินเชื่ออะไรว่ามันมีอะไรบ้าง
อ่าฮะ
แล้วผมก็ไปเห็นที่เขาแชร์ว่ารับที่ปรึกษาด้านสินเชื่ออะไรผมก็เลยทักไปครับ
เจ้าสาวเป็นคนแชร์ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ เราทักไปยังไงคะ
อ๋อเมื่อก่อนทำ
ค่ะ
อยากย้อนกลับแก้ไข แต่มีสิ่งนี้ ให้กลับกี่ที ฉันก็แน่ใจ อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันฉันโชคดี ได้เคียงข้างเธอ ในชีวิตนี้ ไม่เคยมั่นคง มันมีขึ้นลงสุขทุกข์เปลี่ยนแปรผันแต่สุขใจเสมอ ที่มีคนอย่างเธอ อยู่ข้างๆกัน อีกสักกี่หน อีกสักกี่ครั้ง ฉันก็จะยัง เลือกคนคนนี้ กี่ร้อยเรื่องราวตลอดชีวิตฉันฉันโชคดี ได้เคียงข้างเธอจนจนวันนี้ เรานั้นรู้ดี แค่เพียงมองตากัน แต่จะผิดไหม ที่ซาบซึ้งหัวใจ จนฉันอยากจะบอก บอกกับเธออีกสักครั้ง
ได้แล้วโอเค อ่ะ อ่ะอ่ะแล้วอีกหนึ่งคนใครที่ยังโสดอีกหนึ่ง อีกหนึ่งท่าน มาเลย ขออีกหนึ่งเส้น ไหนไหนยังมีคนโสดหลงเหลืออยู่ไหมในที่นี้ แหมเราก็ยกแต่แก้วแล้วเมื่อไหร่เราจะสละโสดล่ะข้างหลังนะคะ เห็นเห็นน้ำอมฤตสำคัญกว่าความโสดได้ยังไงคะ อ่ะ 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 ครบไหมครบไหมครบไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆขอดูเอวเพื่อนเจ้าสาวหน่อยแล้ว เออ อ่ะ พร้อมยัง เพื่อนโสดกี่เปอร์เซ็นต์ถามก่อนโสดกี่เปอร์เซ็นต์ อะไรนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์คนนั้นให้พันเปอร์เซ็นต์ฝั่งนู้นนะ ถ้าพร้อมแล้วพร้อมไหมเพื่อนเจ้าสาวพร้อมไหม พร้อมแล้วเจ้าสาวพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามหนึ่ง เออ ใครได้ เออ ได้ผู้โชคดีแล้วเชิญเลยค่ะ ไหนเราได้
เจอกันที่โน่นนะ
ไม่ทำไมใครไปเอาไอ้นั่นน่ะ
ไปไปเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
แล้วก่อนเลยค่ะ มอบเค้กแล้วก็มอบเค้กให้กับพ่อแม่เลยค่ะส่งเค้ก ตอนเด็กๆ ตอนเด็กๆแม่ป้อนเค้กน้องใช่ไหมคะ